สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดผู้ใหญ่บ้านหนุ่มขอสร้างตำนานถวายสังฆทานยักษ์หนึ่งเดียวในโลกสายมูแห่ถามราคาเท่าไหร่กลายเป็นกระแสฮือฮาบนโลกโซเชียลมีเดียอย่างมากเลยทีเดียวเมื่อมีการแชร์คลิปที่เรียกได้ว่ามีหนึ่งเดียวในโลกหลังจากผู้ใหญ่บ้านหนุ่มหล่อขวัญใจแม่ยกชาวบ้านไร่ได้นำสังฆทานที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนที่มีความสูงประมาณ229เซนติเมตรพร้อมติดล้อนำมาถวายพระสงฆ์ภายในวัดทำเอาพระสงฆ์และชาวบ้านที่มาทำบุญถึงกับตกใจต่างพากันเข้ามาสอบถามและถ่ายรูปเรียกได้ว่าทำบุญทั้งทีต้องให้โลกจำโดยเจ้าของคลิปดังกล่าวคือนายวศินทร์หุ่นกร้อยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4 ตำบลบ้านไร่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีเป็นเจ้าของสังฆทานยักษ์ชุดนี้เดินทางไปที่วัดชาวเหนือที่วิหารหลวงพ่อหวนอดีตพระเกจิอาจารย์และเจ้าของเครื่องรางเสืออุ้มทรัพย์ที่ญาติโยมได้บรรจุร่างไม่เน่าไม่เปื่อยสังขารหลวงพ่อหวนซึ่งมรณภาพไปตั้งแต่วันที่ 18 มีนาคม 2555 อายุ 75 ปีปัจจุบันรวมแล้ว 11 ปีแล้วนายวศินทร์กล่าวอีกว่าตนมีความตั้งใจอยากจะทำบุญถวายสังฆทานเพื่อความเป็นสิริมงคลกับตนเองและครอบครัวแต่อยากให้มีความแตกต่างจากการทำบุญถวายสังฆทานทั่วไปและได้ไปเห็นใน TikTok ที่มีคนทำสังฆทานห่อใหญ่ไปถวายพระในช่วงวันมาฆบูชาตนจึงได้สั่งทำสังฆทานยักษ์ที่กรุงเทพให้ทางร้านทำสังฆทานที่มีขนาดใหญ่ที่สุดสูงกว่าคนจริงขนาด 229 เซนติเมตรซึ่งในหอสังฆทานยักษ์นั้นประกอบไปด้วยตาลปัตร 8 อันอาสนะ 8 ผืนที่นอนพระ 8 ผืนบาตรพระ 1 ลูกพัดลม 2 ตัวเทียนพรรษา 2 เล่มและเครื่องอัฐบริขารที่มีความจำเป็นสำหรับพระภิกษุสงฆ์ส่วนด้านล่างให้ติดล้อจำนวน 4 ชุดสำหรับเคลื่อนได้เนื่องจากมีขนาดใหญ่และยกไม่ไหวเวลายกต้องใช้คน 3 คนช่วยกันยกและประคองส่วนราคาสังฆทานยักษ์ชุดนี้มีมูลค่าประมาณ 20,000 บาทและหากมีโอกาสก็จะสั่งทำสังฆทานยักษ์แบบนี้ไปถวายที่วัดอื่นด้วยภายหลังสัมภาษณ์เสร็จนายวศินทร์ได้นำสังฆทานยักษ์ชุดดังกล่าวไปถวายพระสงฆ์ซึ่งแม้แต่พระสงฆ์ก็ยังตะลึงกับความใหญ่ของสังฆทานชุดนี้ก่อนจะรับประเคนสังฆทานและให้ศีลให้พรกรวดน้ำพร้อมทั้งประพรมน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลจากนั้นได้ลากสังฆทานยักษ์มาไว้ที่ด้านหน้าสรีระหลวงพ่อหวนเพื่อให้ประชาชนที่มาทำบุญได้มาถ่ายรูปกับสังฆทานยักษ์ดังกล่าวขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews ขอบคุณค่ะ